จากการค้นพบของนักโบราณคดีจีนที่พบซากกากเหล้าอายุ 8,000 ปี ก็งั้นแหละนะคนเราก็ถูกมอมเมากันมานานนะ ถูกมอมเมากันมานาน เนี่ย เขาบอกว่าอะไรเนี่ยอ๋อ วันศุกร์ 17 ธันวาคมคณะนักโบราณคดีจีนเปิดเผยการค้นพบหลักฐานอันเก่าแก่ที่สุดซึ่งบ่งชี้ว่าชาวจีนรู้จักใช้ เชื้อราข้าวแดง นะผลิตเหล้า ในหม้อดินเผาอายุ 8,000 ปีที่ขุดพบในมณฑล เหอหนานตอนกลางของประเทศเอาละนะครับได้เรียนรู้กันคนเราก็หลงกินเหล้ากันมานาน Post Today ภูเก็ตพบผู้ติดเชื้อโอไมครอน5 รายเดินทางมาจากต่างประเทศว่างั้นเอาละมาถึงประเทศไทยแล้วเด้อ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันให้ดีนะป้องกันตัวเองให้ดี นะสวมแมสล็อกดาวน์สวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือ ถือศีล ทำสมดุลร้อนเย็น ทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงนะชีวิตเราอยู่อย่างเงี้ยจะปลอดภัย นะ อ้าวตกลงสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต แถลงพบผู้ติดเชื้อโอไมครอน5 รายเดินทางมาจากต่างประเทศโดย4 รายรักษาในภูเก็ตอีก1 รายไปรักษาที่ปัตตานียืนยันไม่มีการแพร่ระบาดในพื้นที่ว่างั้นอ้าวดูแลกันให้ดี ป้องกันให้ดี นะ อันนี้ก็เป็น จากอะไรเอ่ย มาดูจากแนวหน้านะแนวหน้าว่าง่าย นะ ลดโทษเปิดโพลมุมมองประชาชนคิดอย่างไร นิดาโพลเปิดมุมมองประชาชนคิดอย่างไรการลดโทษในคดีสำคัญนะ ในคดีสำคัญในวันสำคัญต่างๆนั้น ประชาชนคิดอย่างไรนะ ก็จากการสำรวจเมื่อถามถึงความคิดเห็นของประชาชน ต่อการลดโทษให้กับนักโทษคดีทุจริตคอร์รัปชันพบว่า ส่วนใหญ่ร้อยละ 50.04 ระบุว่า ไม่ควรมีการลดโทษ นะ <coughs> อันนี้จะเห็นได้ว่าแม้คดีที่ทำไม่ดีไม่งามที่มันชัดเจนผิดศีล ชัดเจนนะเกิดผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่นี่จะมีวิบากร้ายที่รุนแรง นะทำให้ประชาชนเองก็ไม่ต้องการที่จะให้ลดโทษ ในคดีที่ทำไม่ดี ที่ผิดศีลที่มัน รุนแรงที่มันมีผลกระทบต่อประชาชนโดยรวมอย่างนี้เป็นต้นนะต่อคนส่วนใหญ่ เห็นไหม รองลงมาร้อยละ 26.24 ระบุว่าควรต้องได้รับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของโทษ จึงจะมีสิทธิ์ได้รับ การลดโทษ ร้อยละ 22.02 ระบุว่า ควรมีการลดโทษตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ และร้อยละ 1.67 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจนะ เอาเรามาดูเกี่ยวกับอันนี้อีกนะ สำหรับความคิดเห็นของประชาชนต่อการลดโทษให้กับนักโทษ คดีผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายยาเสพติดนั่นพบว่าส่วนใหญ่ ร้อยละ 74.03 ระบุว่าไม่ควรมีการลดโทษเห็นไหม อันนี้ก็เป็นการผิดศีลเหมือนกัน ตั้งแต่ลักขโมยฉ้อโกงมาจนถึงยาเสพติดนี่มันมีผลกระทบต่อคน มวลใหญ่ นะมันมีผลเสียมาก จะเห็นว่าจะมีวิบากที่คนไม่อยากจะให้ลดโทษ รองลงมาร้อยละ 12.76 ระบุว่า ควรต้องได้รับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของโทษจึงจะมีสิทธิ์ได้รับการลดโทษ ร้อยละ 12.53 ระบุว่า ควรมีการลดโทษตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ และร้อยละ 0.68 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ นะมาดูคดีนี้เนี่ย ด้านความคิดเห็นของประชาชนต่อการลดโทษให้กับนักโทษคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญเช่น คดีฆ่าข่มขืนพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ 85.88 ระบุว่า ไม่ควรมีการลดโทษ รองลงมาร้อยละ 7.14 ระบุว่า ควรต้องได้รับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของโทษจึงจะมีสิทธิ์ได้รับการลดโทษและร้อยละ 6.98 ระบุว่าควรมีการลดโทษตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ นะ โอเค เขาบอกท้ายสุดเมื่อถามถึงความคิดเห็นของประชาชนต่ออำนาจการ กำหนดเลื่อนชั้นของนักโทษ ที่จะทำให้ได้รับการลดโทษ ต่างกันพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ 54.52 ระบุว่าควรเป็นการพิจารณาร่วมกันกับองค์กรอื่นๆในกระบวนการยุติธรรมเช่น อัยการศาลเป็นต้นนะการพิจารณาร่วมกัน โอเค นี่จะเห็นว่าถ้าอะไรที่มัน เป็นคดี นะที่มันอุกฉกรรจ์ สะเทือนขวัญหรือมันมี ผลเสียต่อส่วนรวมนี่มากนะหรือมันร้ายแรงต่อบุคคลที่ได้รับการทำร้ายอย่างร้ายแรงมาก หรือว่าประชาชนรู้สึกมันสะเทือนขวัญมากมันก็เป็นวิบากร้ายที่มากนะคนก็ไม่อยากจะให้ลดโทษ มันก็เป็นไปตามสัจจะนะเรียนรู้อันนี้จะได้เรียนรู้วิบากกรรม เป็นไปตามสัจจะตามนั้น TNN ออนไลน์ วันนี้วันอะไรนะ วันสมานฉันท์และความสามัคคีของโลกตรงกับวันที่20 ธันวาคมว่างั้นนะโอ้อ้าวดี ปฏิบัติให้ดีให้ถูกตรงเถอะนะ เขาบอกวันนี้20 ธันวาคม เป็นวันสมานฉันท์และ สามัคคีของโลกหวังขจัดความยากจนรองรับศักดิ์ศรีมนุษย์นะอ้าวก็ ทำให้มันถูกตรงนะทำให้ถูกตรง เรียนรู้ธรรมะให้ดีเรียนรู้ศีลให้ดีก็จะเป็น วันที่น่าอยู่ของคนในโลก เรามาดู หน้าข่าวคราวของ หน้าโครงการเมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษ ต่อชีวิตผู้มีศีล 20 ธันวาคม 2564 จากค่ายกสิกรรมเหมันสัญจร ซึ่งพี่น้องได้นำศีลและความดีมาแลกเมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษกันอย่างอบอุ่น ตัวอย่างพี่น้องที่เข้าค่ายกสิกรรมบนภูผาฟ้าน้ำ10 วัน ที่นำศีลและความดี มาแลกและได้รับเมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษไปปลูก และทำกสิกรรมไร้สารพิษต่อที่บ้าน นะ คุณ วาทินี โชติไพบูลย์พันธ์ คุณตา กินมื้อเดียวได้6 วันกินสูตรหนึ่งเป็นบางวัน ลดการเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ถือโทษเพื่อน ขอรับเมล็ดพันธุ์ข้าวดอยฟ้า สลัด3 สายพันธุ์นะ อินดิโก้ ปืนนกไส้ผักกาดนาถั่วแปะ ข้าวหอมมะลิใต้มะเขือเปราะลิ้นมังกรนะ คุณ นุชริน ทำกสิกรรมไร้สารพิษทำแปลงเกษตรตลอดระยะเวลาที่มาภูผาค่ะ งดเนื้อสัตว์ทุกชนิดค่ะอนุโมทนาแต่ละท่าน คุณวรรณาประจบกลาง กสิกรรมไร้สารพิษนะทำกสิกรรมไร้สารพิษเป็นเวลา10 วันและงดเนื้อสัตว์นะ ดูเหมือนทางฝ่ายสื่อจะสวิตช์ไม่ทันนะพี่น้องที่มาร่วมกันทำกสิกรรมไร้สารพิษหลายท่านเหมือนกันนะอ้าวก็ไม่เป็นไรทันก็ทำไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้พี่น้องมากับบำเพ็ญกันแม่เข้าท่าทีเดียวแล้วนะ คุณวนิดาแอ กินอาหารสมดุลร้อนเย็น นะปล่อยวางละความโกรธ นะความคิดเล็กคิดน้อยทำให้ตัวเองมีความสุขกับสิ่งที่ทำ นะกสิกรรมไร้สารพิษแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ให้เพื่อนบ้าน นะนำเมล็ดพันธุ์ถั่วแปะหลากสีนะต้นดอกขจร นะถั่วบอยมันนกมันสำปะหลัง มาแลกนะขอรับเมล็ดพันธุ์กล้วยนวลสลัด3 สายพันธุ์ นะเมล็ดมะเขือเทศและแหนแดงนะนี่ก็เป็น นะความเคลื่อนไหวนะของ กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตพาสุขกันนะ ดีละนะ โครงการเมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีล ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันสักประมาณ15นาทีนะทางฝ่ายสื่อก็ มีสาระอะไรดีๆที่จะ เปิด พักขั้นรายการสัก15นาทีแล้วค่อย มาเรียน ธรรมะพาพ้นทุกข์กันต่อไปสาธุ